สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตา วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ก็ท่านใดที่เกิดราศีกุมลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าคุณต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ร้อนนะคะ ฉุนเฉียวง่าย หรือ ทำอะไรจะแบบบุ่มบามง่ายนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่ เจ้าโทสะบันดาลโทสะได้ง่ายด้วยเช่นกันนะคะเป็นช่วงที่คุณจะกล้าพูดกล้าทำกล้าคิดรู้สึกอย่างไรก็พูดอย่างนั้นออกไปนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการวิวาทะกับคนรอบข้างได้ง่ายด้วยนะคะ ชาวราศีกุมเป็นช่วงที่คุณมีความกระตือรือร้น มีมีเขาเรียกว่าแอคทีฟมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีกุมเป็นช่วงที่คุณจะมีหน้ามีตาในสังคมนะคะ มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือได้รับการยอมรับหรือได้รับการยกย่องนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่า คุณจะมีมีคนรู้จักมากขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ รวมไปถึงท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับงานราชการ หรือทำงานในหน่วยงานของรัฐ นะคะ งานที่ดำเนินอยู่จะมีมีเกียรติมากขึ้นนะคะ หรือมีโอกาสมีความก้าวหน้าเติบโตในสายงาน วงงานราชการเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกุมนะคะ เป็นช่วงที่ คุณจะมีชื่อเสียง มีความน่าเชื่อถือ มีคนรู้จักเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ และจะได้รับการอุปการะ ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นด้วย มีโชค หรือมีลาภผลบางอย่างเกี่ยวกับ ผู้อาวุโสกว่านะคะ ดวงยังบอกว่า ชาวราศีกุม ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะมีเขาเรียกว่ามีการติดต่อกับบุคคลมากหน้าหลายตา มีเพื่อน มีเครือข่าย มี connection มากเยอะแยะมากมาย นะคะ เรียกได้ว่ามีโอกาสมีเพื่อนใหม่สังคมใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ แล้วก็มีโอกาสดีๆในเรื่องของ ครอบครัวนะคะ ญาติพี่น้องนะคะ มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับญาติพี่น้อง หรือมีความ มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้น ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้นก็ได้กับญาติพี่น้องนะคะ ต่อมาเรื่องเงินเรื่องทองเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมนั้นจะหาเงินได้มาก หาเงินเก่งขึ้น นะคะ หาเงินคล่องขึ้น ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย เรื่องเงินเรื่องทองจะไม่ จะไม่ เขาเรียกว่าจะมีเข้ามาอยู่ เรื่อยๆในช่วงเดือนเมษายนนี้จะไม่ขาดเงิน จะมีเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะหาเงินได้มากขึ้น เพราะเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมคุณจะมีความขยันขันแข็ง มีความกระตือรือร้นแอคทีฟมากๆในการแสวงหาเงินหาทอง และมีโอกาสที่จะมีช่องทางรายได้ เพิ่มขึ้นนะคะ มีรายได้เขาเรียกว่าค้นพบ ช่องทางรายได้ใหม่อีกช่องทางหนึ่งก็ว่าได้ด้วยนะคะ แต่การเงินการนองการทองของชาวราศีกุมใดๆแล้วเนี่ยอยู่ในมุมที่ดีต้องมีเงินเข้ามานะคะ อาจจะเป็นมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงิน หรือคุณหาเงินได้มากขึ้นด้วยตัวของคุณเองด้วยเช่นกันนะคะ เป็นไปได้หมดเลย ดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีกุมอาจจะมีเพื่อนมีญาติพี่น้องบางคนเข้ามาข้องเกี่ยวในชีวิตคุณมากเป็นพิเศษ หรือมีเพื่อนเข้ามาจู้จี้เรื่องส่วนตัวของคุณ มีญาติพี่น้องเนี่ยบางคนเข้ามาข้องเกี่ยวในเรื่องของส่วนตัวของคุณ คือเอาง่ายคือเข้ามาสอดรู้สอดเห็นละกันในเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะ อาจจะมีความอึดอัดใจบ้างกับญาติพี่น้อง หรือกับเพื่อนบางคน ดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ชาวราศีกุมต้องดูแลสุขภาพกันให้ดี มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น แล้วก็ดวงเนี่ยนะคะ ยังบอกอีกว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักชาวราศีกุม สำหรับท่านที่มีคู่ คู่ครองคนรักให้การช่วยเหลือนะคะ โดยเฉพาะคู่เนี่ยจะ ช่วยเหลือเรื่องเงิน คู่หยิบยื่นเงินให้ นะคะ คู่ครองคนรักก่อลาภผลในเรื่องของการเงินการทองให้กับ เจ้าชะตานะคะ มีคู่ถือว่า จะมีโชคในด้านของการเงินนะคะ คู่ให้เงินใช้ คู่นำเงินมาให้ คู่โอนเงินมาให้ เป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็หรือหรือดวงยังบอกอีกว่า คุณมีโอกาสที่จะมี ในเรื่องความรักเนี่ยสำหรับคนมีคู่เนี่ย ยังบอกอีกว่าคุณกับคู่จะมีความ คือดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นกว่าเดิมด้วย มีเวลาให้กันมากขึ้นด้วยสำหรับคนใดที่ท่านใดที่โสด คนโสดเนี่ยก็ เป็นช่วงที่คนโสดมีโอกาสมีโชคในด้านของความรัก มีโชคจากเพศตรงข้าม หรือมีใครเข้ามานะคะ เรียกได้ว่ามีโอกาสมีลาภผลบางอย่างจากเพศตรงข้าม เช่นมีคนเข้ามาทำความรู้จัก อยากจะรู้จัก หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ย ดึงดูดใจเพศตรงข้ามมาก มีเสน่ห์เห็นแล้วสะดุดตา ถ้าไม่มีคู่เนี่ยก็มีโอกาสมีคนให้พูดคุย มีคนให้คบหาในช่วงดังกล่าวนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ของถูกใจจากเพศตรงข้าม หรือจากคนที่คบหาดูใจอยู่ด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าให้ระวังเพื่อนนะคะ หรือญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะ หรือจะแปลว่า เพื่อนดีๆนะคะ เพื่อนรู้ใจ จะ ไม่ค่อยติดต่อมา มีเหตุให้ต้อง มีความห่างไกลหรือมีความห่างเหินจากเพื่อนที่จริงใจออกไป นะคะ เพื่อนที่ไม่จริงใจเนี่ยมักจะเข้ามาก้าวก่ายในชีวิตคุณอย่างนี้ด้วยเช่นกัน ต่อมาเรื่องงาน ชาวราศีกุมเป็นช่วงที่คุณจะโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานและความรับผิดชอบเป็นอย่างมาก ชาวราศีกุมคุณจะขยันทำงาน หมกมุ่นอยู่กับงานกับการ พยายามที่จะคิด หรือปรับปรุงแก้ไขในกิจกรรมทางการงานให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณ จริงจัง คือเขาเรียกว่า จะทุ่มเท กับการทำงานมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะงาน งานแบบงานร่วมตัวไม่มีเวลาพักผ่อนให้ดีนะคะ งานเยอะงานหนัก หรืองานเหนื่อยมากขึ้น ต้องแบกภาระความรับผิดชอบเยอะขึ้นก็ได้นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะไม่ตกงานนะ เพราะว่าคุณมีความทุ่มเทกับงานตลอดเวลา คุณจะได้รับคำชมหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเกื้อกูลทางการงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน หรือจะแปลว่าชาวราศีกุมคุณมีโอกาสได้ทำในกิจกรรมทางการงานที่คุณชอบ คุณชอบสิ่งไหนคุณจะเอาสิ่งตรงนั้นมาเป็น ในเรื่องของช่องทางหารายได้หรือช่องทางการการทำมาหากินอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ เรียกได้ว่าชาวราศีกุมก็มีโอกาสมีความคิดมีหัวคิดหรือไอเดียใหม่ๆในการที่จะมี รายได้เข้ามาอีกช่องทางหนึ่งหรือในการที่จะมีอาชีพอื่นๆเข้ามาด้วยจากความถนัดความชอบจากความสามารถของตัวคุณเอง เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าคุณจะรู้จักวิธีการหาเงินมากขึ้นหรือมีการพัฒนา ในเรื่องของ การหาเงินหาทอง คุณพยายามที่จะเรียนรู้การหาเงิน หรือคิดที่จะต่อยอด อะไรบางอย่างเกี่ยวกับทางการเงินการทองเกิดขึ้น ต่อยอดความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็ คุณจะมีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้น วิถัยวิสัยทัศน์ต่างๆก็จะดูแบบ เขาเรียกว่าจะมองกว้างขึ้นกว่าเดิม จะดีขึ้นกว่าเดิม เป็นช่วงที่คุณจะปรับปรุงตัวด้วย พัฒนาตัวเองด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ